คุณผู้ชมคะจากการที่ปตท.ได้พัฒนาศักยภาพ วิสาหกิจชุมชน คนดงขี้เหล็ก โดยใช้ชื่อกลุ่มว่า Tree Smile ทางชุมชนจะได้ประโยชน์อะไรบ้างไปชมกันค่ะ
ทีนี้พอเรามามีกลุ่ม Tree Smile ขึ้นมาปุ๊บศักยภาพของคนสวนตัวเล็กๆอย่างพวกเราเนี่ย น่าจะเข้าถึงลูกค้าและก็มองเห็นเลยว่า ลูกค้าเนี่ยอยู่ไม่ไกลเรา
หนูมองว่า ประสิทธิภาพของทั้งตัวเกษตรกร แล้วก็คุณภาพของต้นไม้ ทุกอย่างจะต้องเดินควบคู่กันไป เดินเป็นกลุ่มต้องดีกว่าเดินคนเดียวค่ะ
ช่วยให้เปิดกว้างดีกว่ากลุ่มลูกค้าได้มองเห็นได้มากขึ้น ฝากกลุ่ม Tree Smile ไว้เป็นตัวเลือก
Tree Smile
เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างชุมชนที่ใช้ศักยภาพ และความเชี่ยวชาญให้เกิดประโยชน์สูงสุด ทั้งกับชุมชนและผู้ที่มาใช้บริการค่ะ